โย่สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนมาเจอกันแล้วนะครับกับช่องครูพละพาฟิต วันนี้นะมีคอนเทนต์ใหม่ของช่องรายการของเราก็คือคอนเทนต์การทำ อาหารคลีนแบบบ้านๆที่เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์นำไป ปฏิบัติกันได้ง่ายๆเลยนะครับก็วันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับเมนู หมูผัด ถั่วนะครับซึ่งเป็นเมนูง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็จะทำอย่างไรขั้นตอนอย่างไรนั้นไปดูกันในคลิปเลยครับ ไป
นะครับมีซอสหอยนางรมนะครับซอสปรุงรส น้ำตาลทราย นะครับกระเทียมโขลกกับพริกนะครับประมาณ1กำมือแล้วก็มีหมูนะครับหมูนี่อาจจะเป็นหมูเนื้อแดงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะครับ ผมมีหมูเนื้อขาวมาปะปนด้วยนะเพราะว่ากินกันหลายคนในครอบครัวนะครับ ใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวและพริกโขลกลงไปแล้วก็ผัดให้หอมนะครับ แล้วก็ผัดเข้าไปนะครับผัดให้กระเทียมกับพริกหอมนะครับแล้วก็เตรียมหมูไว้ด้วยนะครับ ครับกระเทียมกับพริกหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับถ้าให้เป็นคลีน 100% ก็ต้องเป็นหมูเนื้อแดงนะครับนี่ก็มีเนื้อขาวผสมมาด้วยเพราะว่ากินกันหลายคนนะครับก็เลยใส่ไปให้มันอร่อย แล้วก็ผัดให้มันสุกนะครับผัดหมูให้สุก เมื่อหมูสุกแล้วก็ใส่ ถั่วฝักยาวลงไปนะครับจากนั้น ใส่เครื่องปรุงครับใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสแต่ว่าผมลืมถ่ายนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนชานะครับจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยผัดให้ทั้งซอสทั้งเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยให้เข้ากันทั้งเนื้อหมูและก็ ถั่วฝักยาวนะครับ ผัดไปเรื่อยนะครับจนสุก นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับไปดูกันน่ารับประทานกันไหมล่ะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับจากการดูการทำ อาหารเมนูนี้แล้วก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูที่เพื่อนๆสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับก็ทำแล้วอร่อยได้แบบบ้านๆนะครับซึ่งอาหารคลีนเนี่ยสำคัญเนี่ยเราจะเรียกว่าอาหารนั้นเป็นอาหารคลีนได้อย่างไรอาหารคลีนเนี่ยจะต้องผ่านการปรุงแบบ น้อยๆนะครับไม่ปรุงมากจนเกินไปนะครับและปริมาณน้ำมันเนี่ยสำคัญมากๆในการผัดนะครับคือผมจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่าพลังงานจากไขมันเนี่ยเขาจะให้พลังงานสูงมากเราจึงจะเป็นที่จะต้องใส่ให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งผมใส่แค่1ช้อนโต๊ะก็ให้พลังงานประมาณ130แคลอรี่เองนะครับก็จากนั้นผมก็ใส่เครื่องปรุง รสต่างๆนะครับในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปครับใส่ให้มันพอดีให้มันพอมีรสชาติแต่ลิ้นให้เรา มีความสุขในการกินกินและอร่อยพอประมาณนะครับไม่มีความ เข้มข้นจนเกินไปเพราะฉะนั้นแคลอรี่มันจะเข้ามาสูงมันจะไม่ใช่อาหารคลีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกก็เลือกปรุงให้พอดีอย่าให้มากเกินไปให้ต่ำเข้าไว้นะครับ และวิธีการเลือก พวกเนื้อสัตว์ก็เลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็อาจจะมีเนื้อหมูติดมันเป็นหมูเนื้อขาวบ้างนะครับเพราะว่า ผมทำแล้วก็ให้คนในครอบครัว ทานด้วยหลายๆคนผมก็เลย มีหมูเนื้อแดงที่หมูไม่ติดมันนะค่อนข้างจะน้อยผมก็เลยก็ใส่หมูที่มี เนื้อขาวเข้ามาแซมๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่เกินไปเราไม่ได้ใส่เยอะกินแบบเฉพาะเนื้อขาวนะครับแล้วก็ ใส่แซมๆเข้าไปเพื่อให้มีความอร่อยในการกินในมื้อนี้นะครับก็คลิปนี้ผมก็มีเมนูง่ายๆแบบนี้มาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับไม่แน่ผมอาจจะทำเมนูใหม่เข้ามาอีกนะครับก็อย่าลืมถ้าหากชอบรายการใหม่รายการทำเมนูอาหารคลีนแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์คนที่ชมใหม่ที่เข้ามายังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ